หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องสบายสบาย Channel ครับ วันนี้มาเอาปลา โอ้ยสองเพื่อนรักนักตกปลา
ถ่ายคลิปที่ไร
ท้ายแล้วครับนี่ ใช่ครับ โอ้ตัวใหญ่ ของฝีมือผู้ใดนี่ฝีมือผู้ใดพูดแล้วโซ่หลังสี่จีลาจับแบบโซ่โต
มาสองโล ไผเอาขึ้น
แล้วขึ้น
นี่บักนี่เอาขึ้น
เออแหละโอ้น
อ่ะครับอายหานะครับน้องเฮ็ดด้วยครับ
ไอฮาน้องเฮ็ด
ไอหาหนองเห็ด
ได้ละปลดอันนี้ออกให้ยังอ่ะ
เอาถือไป
โอ้ตัวน้องสายเสียบข่อย
บอกมันบ่มีหยังจะเอาไปจังไดล่ะหัวหน้า
โอ้ยแล้วแต่ <laughs>
ว่าแนวนั้น เดี๋ยว
สอดเขาเงียงมัน
มันบ่มีอันนี้บ่
เอานี่นี่เงียงปะนี่
เชือกไหม
นี่ถือเงียงนี่นี่นี่
บ่โอ้หัวหน้า เอาให้มาเอาก็สิไปจังไดล่ะหัวหน้าเกินไป
เอาเร็วๆเอาสายถอดเลยเราแกมาเร็ว
สายสอดใช่หรอสายเสียบ
นี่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 ต้นกกอันนี้
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเสือกเสือกตัวนั้นเดี๋ยววะ
สายมือ นี่แถวนี้ละ
เป็นปลาโจกครับ
นี่นี่
ตัวสามโล เออนี่ก็ได้นี่คล้องไปเลย โอ้ย นี่
ทุลาทุเล่ครับ
ทุลักทุเล
เกือบตีกันตีกันเกือบตาย
ตีกันกับได้
อืม
ตีป้าในน้ำ
บอลแล้วตีคนนี่ตี
คนวัดแม่นเพิ่นคนเอาขึ้นคือข่อย
เอาเนาะ ไปแล้วแต่จะกินเมนูกิน
โอ้ใหญ่แห้งครับ ปลาโจก
ครับโอเคโอมครับผม
พรุ่งนี้ว่ากันไหม
ปลาโจกสามโล เอา
ก็ของงบประมาณกับสบายสบาย Channel ด้วยนะครับเป็น ถ่าน
ทุ่นไฟ
ทุ่นไฟไว้ตกตอนค่ำครับ ปลาหนันเข้าครับแต่ผมไม่มีงบประมาณต้องฝาก เรียนท่านผู้ใหญ่กับ เจ๊สบายสบาย Channel ด้วยนะครับ ถ้าจะสนับสนุนงบประมาณประมาณเท่าไหร่เจ๊
ห้าสิบบาท
ห้าสิบหรือร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
ยกมือไหวน้ำตีล่ะโอ้ผมยกมือไหวเออขอบคุณครับโอ
โอ้ยขอบคุณแขกผู้มีเกียรติครับ
้
หรือช่องไหนจะสนับสนุนก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
อ่า
ฝากด้วยครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไป
คลิปต่อไปนี่ ฝีมือครับ สองเพื่อนรักนักตกปลา อี พี สอง ปลาโจกสามโล
ตัวหน่อยไปฝากพ่อ
อืม เอาละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูครับวันนี้เพิ่นจะเฮ็ดหยังครับกระโจกสามโลครับ ติดตามรับชมครับผม